ถูกสุดๆคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองในปีนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับพบกับบอยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้นะครับผมพามาดูกับ Fortuner ตัวท็อปสุดตัวนี้นะครับปี 2013 นะครับพี่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากครับประหยัดจากราคามือหนึ่งเกือบ 1 ล้านบาทครับพี่คิดดูว่ารถผ่านมาไม่กี่ปีเองประหยัดเป็นล้านครับคันนี้นะครับถ้าราคาตัดสดรับไปเลยครับ 599,000 บาทครับพี่รู้ไหมราคามือหนึ่งเท่าไหร่ครับ 1,489,000 บาทนะครับมือหนึ่งสำหรับคันนี้เนาะโอเคครับพี่คันนี้นะครับเป็นรถของบริษัทนำเข้ามานะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนเลย และผมบอกนะครับว่าค่างวดถูกมากครับพี่ถูกสุดๆคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองในปีนี้นะครับเนาะแต่ถ้าปกตินะครับจะอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 11,000 นะประมาณนี้นะครับเนาะตลอดสัญญาเลยนะครับแต่ปีนี้มีโปรช่วยผ่อนก็คืองวดละ 5,000 นะครับก็จะเหลือเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในปีนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะพี่แล้วตัวนี้ครับรับประกันเครื่องเกียร์นะถ้ามีปัญหานะครับดูแลถึงที่ฟรี 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับแต่ในเรื่องของค่าอะไหล่ 3 เดือนแรกนะครับพี่เนาะเรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อนครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้คือเอาเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพี่ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ออโต้มีระบบนำทางตัวนี้มีอย่างเดียวไม่ขับสีแค่นั้นเองนะไม่งั้นจะเป็นที่สุดแล้วนะครับเนาะสีดำตัวนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่สวยมากนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับดูได้นะครับดูคิ้วคือรถมือสองมันจะข้อดีตรงนี้ว่าเขาแต่งมาให้แล้วนะครับตัวนี้ติดคิ้วมาด้วย ที่ข้อมือเป็นโครเมียมนะครับดูข้างหลังครับสัญลักษณ์สวยมากนะครับทุกอย่างคือไฟเหมือนใหม่ทุกอย่างนี่สภาพยังไม่ทำความสะอาดนะถ้าทำความสะอาดแล้วผมบอกเลยว่าเหมือนมือหนึ่งเลยเหมือนมือหนึ่งเลยครับพี่กำลังซื้อรถมือหนึ่งในราคามือสองนะครับ 599,000 บาทราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนผ่อนปีนี้ทั้งปี 5,000 กว่าบาทนะครับแต่ปีหน้านะครับก็ผ่อนอยู่ที่ 10,000 เกือบ 11,000 ตลอดสัญญานะครับเนาะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับพี่สำหรับลูกค้าเครดิตดีอาชีพชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างครับหนูนะโอเคครับอันนี้คือสภาพข้างในนะครับพี่บอกเลยว่าสวยมากนะเดี๋ยวขึ้นมานิดนึงนี่เลยครับกุญแจ ดูคือแบบคือดูนะครับสภาพยังกิฟมากนี่เลยครับผม กุญแจนะครับลองสตาร์ท นี่นะครับมีจอมาให้ด้วยนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยมีระบบนำทางมีทุกอย่างนะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ Fortuner อยู่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากครับพี่ปกติผ่อน 10,000 นิดนิดนะคือ 10,000 หลักร้อยประมาณ 11,000 ประมาณนี้นะครับพี่เนาะตลอดสัญญาเลย แต่ปีนี้ครับผมช่วยผ่อนเหลือเพียงงวดละ 5,000 กว่าบาทแค่นั้นเองครับพี่ Fortuner ปี 2013 ตัวท็อปสุดแค่ไม่ขับ 4 นะตัวนี้นะ โคตรคุ้มผมบอกเลย อย่าช้านะพี่ผมบอกเลย แล้วมาดูข้างหลังนิดนึง ให้ดูสภาพข้างหลัง บอกเลยว่าสวยมากนะ นี่คือรถที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่เนาะผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครสนใจรีบโทรหาป๊อปเลยนะครับ 062-1516586 นะครับ โทรมาเลยรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน หรือถ้าพี่จะเข้ามาดู อย่าลืมแจ้งกับเจ้าหน้าที่เด็ดขาดว่านัดป๊อปอายไว้ ไม่งั้นพี่จะไม่ได้เงื่อนไขนี้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับพี่เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องเลือกป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ จากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และโปรโมชั่นต่างๆ จากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้